ผมเห็นแมส กลุ่มของสี กลุ่มของสีน้ำที่ฉ่ำ ที่เป็นสีชุดที่หนึ่ง เวลาอาจารย์ระบายลงไป กลุ่มสีนี้จะค่อยประสานตัวกันอย่างงดงาม แล้วผมเห็นอีกผมมองไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเห็นฝีแปรง ที่อาจารย์บรรลุท่านป้ายซ้อนลงไป ซ้อนไปในสีที่กำลังฉ่ำอยู่สองมวลสีนี่นะฮะเป็นสีที่มีแรง ของความเคลื่อนไหว ความพิเศษของสี สีที่ท่านใช้นี่มันเป็นสีที่ไม่ดูไม่โมโนโครมนัก ไม่สงบนัก ไม่นิ่งนัก ผมเดาๆว่าท่านเป็นคนที่คึกคัก สดชื่นมีความสุขและไม่เครียดนั้นสีสันที่แต้มเข้าไปสีส้มสีฟ้าสีครามอะไรต่างๆมันประสานมันอย่างตื่นเต้นดูน่าเร้าใจสำหรับคนดูภาพ ไม่ว่าจะเป็น still life หุ่นนิ่งนะฮะหรือ landscape ที่เป็นภาพทิวทัศน์รวมทั้งภาพคน ซึ่งท่านเขียนไม่เยอะแต่เราเห็นว่า มีลีลาของความเคลื่อนไหวมีความสดใสของสีสัน
อาจารย์บรรลุ วิริยาภรณ์ประภาสสำเร็จการศึกษาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตในสาขาจิตรกรรมสากลจากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลและศิลปศึกษามหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาลัยเพาะช่าง อาจารย์บรรลุถือเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานสีน้ำได้อย่างดีเยี่ยมในวงการสีน้ำของประเทศโดยเฉพาะการถ่ายทอดผลงานในแบบอิมเพรสชันนิสต์ และที่จะได้ชมการเขียนสีน้ำจากอาจารย์บรรลุในช่วงนี้นะคะก็คือการเขียนผักผลไม้นานาชนิดค่ะซึ่งตอนนี้อาจารย์บรรลุกำลังจัดวางองค์ประกอบของวัตถุให้เกิดความลงตัวค่ะทั้งในเรื่องของสีสันและขนาดของวัตถุค่ะ ทำไมอาจารย์บรรลุถึงจัดวางหุ่นบนพื้นล่ะคะ
เพื่อที่จะได้เห็นหุ่นทุกชิ้นนะครับได้ทั่วถึง แล้วก็ สำหรับที่ใช้สีหลายๆสีเนี่ยก็เพื่อให้เกิดการสะดุดตาตัดกันตื่นเต้นและสนุกสนานรวมถึงน้ำหนักที่ตัดกันด้วยนอกจากจะวัตถุที่จะมีวัตถุที่ สีที่อ่อนแล้วเนี่ยก็ยังมีสีที่เข้มน้ำหนักที่เข้มเพื่อให้เกิดการตัดกันนอกจากสีตัดกันแล้วน้ำหนักก็ตัดกันด้วย
อาจารย์บรรลุวางพริกสีเขียว สีแดงและมะเขือเทศ ซึ่งมีผิวมันวาวลงไปในพื้นที่ว่าง เพื่อเติมเต็มพื้นที่ว่างเปล่า และเป็นการกระจายสี กระจายขนาดของวัตถุให้สมดุล หลังจากวางวัตถุขนาดใหญ่ เช่นฟักทอง กล้วย สับปะรด พวงหัวหอมและกระเทียมลงไปก่อน โดยจะจัดหุ่นให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสายตา เพื่อให้มองเห็นภาพรวมของหุ่นได้อย่างชัดเจน แล้วตรวจดูภาพรวมของการจัดหุ่นอีกครั้งด้วยการกำหนดกรอบสายตาในระยะที่ห่างออกไปเล็กน้อย
เริ่มจากการ มองรูปร่างอย่างง่ายครับเวลาร่างเนี่ยผมจะใช้สีน้ำอ่อนๆซึ่งบางคนอาจจะใช้ดินสอก็แล้วแต่นะครับผมร่างจากเชฟวัตถุมันเป็นอะไรก็แล้วแต่รายละเอียดอะไรก็แล้วแต่ผมจะร่างจากเชฟรอบนอกเส้นรอบนอกก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยแบ่งรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างเท่านั้นเองพอคร่าวๆนะครับ
สำหรับการร่างภาพ อาจารย์บรรลุจะละลายสีโทนเดียวกับผักหรือผลไม้แต่ละชนิดให้เจือจาง และใช้พู่กันขนาดเล็กที่มีขนพู่กันยาว ลากเส้นขอบของผักผลไม้ในลักษณะที่เป็นทรงเหลี่ยม โดยจับที่ปลายด้ามพู่กันเพื่อให้เส้นร่างมีขนาดเล็ก หลังจากร่างภาพแล้ว อาจารย์บรรลุจะให้สีด้วยวิธีการระบายเปียกบนแห้ง โดยทับซ้อนสีทีละชั้น
แผนในการลงสีของผมก็คือจะระบายแบบเปียกบนแห้งทีละชั้นครับแล้วก็ในแต่ละชั้นที่จะระบาย ในวัตถุในแต่ละอันเนี่ยก็จะมีสีอื่นสอดแทรกด้วยเช่นวัตถุสีเหลืองแล้วก็แทนที่จะเหลืองอย่างเดียวเราก็จะมีสีพวกผลไม้อื่นเช่นสีส้มสีมะเขือเทศสีอะไรเข้ามาสอดแทรกก็เป็นการระบายเรียบหลายสี ระหว่างนั้นก็จะรอให้แห้ง ช่วงรอให้แห้งเนี่ยก็ต้อง ไม่เสียเวลาไประบายวัตถุอื่นต่อซึ่งใช้วิธีเดียวกันคือระบายเรียบหลายสีไปทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็รอแห้งหลังจากนั้นก็มาเริ่มต้นใหม่
อาจารย์บรรลุเลือกให้สีที่กล้วยก่อน เนื่องจากเป็นวัตถุขนาดใหญ่และอยู่ในระยะกลางของภาพ โดยใช้สีเขียวและแดงปนลงไปในสีเหลืองในปริมาณเล็กน้อย เช่นเดียวกับพวงหัวหอม ซึ่งอาจารย์บรรลุไม่เพียงแต่จะลงสีชั้นแรกด้วยสีแดงให้มีสีอ่อนเข้มต่างกันเท่านั้น แต่ยังปนด้วยสีม่วง สีเขียวแทรกลงไปด้วย โดยเว้นเนื้อสีกระดาษแทนแสง และใช้สีเข้มสร้างเงาบริเวณใต้พวงหัวหอม ส่วนกระเทียมทั้งสองพวง อาจารย์บรรลุแต้มสีแดงลงไปในขณะที่กระดาษยังชื้นไปด้วยสีม่วงอ่อนและสีเหลืองที่ระบายเคลือบไปก่อนหน้านั้น สำหรับมะเขือเทศที่วางกระจายกันอยู่ อาจารย์บรรลุจะเว้นเนื้อกระดาษแทนแสงที่กระทบกับผิวมันวาวของเปลือกสีแดงส้ม และตัดด้วยสีเข้มเป็นเส้นบางๆด้านล่าง เช่นเดียวกับพริกหลากสีทั้งเขียวและแดง โดยยังคงใช้เทคนิคเปียกบนแห้ง ซึ่งจังหวะที่จะเจือสีอื่นลงไป จะต้องทำขณะที่กระดาษยังชุ่มด้วยสีพื้นเดิมอยู่ อาจารย์บรรลุเปลี่ยนไปใช้พู่กันขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อระบายสีพื้นของสับปะรด โดยจุ่มพู่กันให้ชุ่มน้ำด้วยสีเขียวปนม่วงและน้ำตาล ตามเส้นรอบนอกของสับปะรด ขณะที่เปลือกฟักทองหั่นซีก อาจารย์บรรลุระบายด้วยสีเขียวเข้ม หลังจากปล่อยให้เนื้อกระดาษที่ลงด้วยสีเหลืองของเนื้อฟักทองแห้งสนิทแล้ว ท่านผู้ชมคะตอนนี้อาจารย์บรรลุก็ให้สีรูปทรงของวัตถุแต่ละชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ และขั้นตอนจากนี้ไปก็คือการทำน้ำหนักหรือว่าให้น้ำหนักของวัตถุแต่ละชิ้นเพื่อที่จะทำให้มีปริมาตรหรือว่ามีมิตินั่นเองค่ะ อาจารย์บรรลุคะวิธีการให้น้ำหนักของอาจารย์บรรลุเนี่ยจะต้องทำยังไงคะ
อันดับแรกเราก็สังเกตที่หุ่นที่เป็นผักทั้งหลายเนี่ยครับว่ามันมีอ่อนมีแก่มีแสงมีเงา เราจะเลือกระบายสีในส่วนที่เป็นเงาให้มันมีสีที่เข้มขึ้นซึ่งอาจจะใช้วิธีเดิมก็คือเรียบหลายสีเพียงแต่สีนั้นมีความเข้มและข้นกว่าสีพื้นนะครับมันก็จะเกิดการอ่อนแก่และเกิดปริมาตรครับ
วิธีการลงสีเพื่อทำน้ำหนัก อาจารย์บรรลุยังคงเลือกใช้สีเดิมกับสีพื้นที่ลงไว้ เพียงแต่จะใช้สีที่เข้มขึ้น เช่นกระเทียม อาจารย์บรรลุจะให้สีน้ำตาลและสีม่วงแทรกลงไป พร้อมกับทิ้งรอยสีตามขนปลายพู่กัน เพื่อแยกเส้นนอกของกระเทียมแต่ละหัวออกจากกัน โดยจะกระจายการลงสีในแต่ละจุด ทั้งเพื่อรอให้กระดาษที่ลงสีไว้แห้งสนิท และเพื่อเป็นการกะน้ำหนักสีให้สมดุลกัน ท่านผู้ชมคะตอนนี้อาจารย์บรรลุให้น้ำหนักของวัตถุแต่ละชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็ทำให้แต่ละชิ้นจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นค่ะอย่างกล้วยนะคะจะเห็นว่าแต่ละลูกนี่แยกออกจากกันและขั้นตอนจากนี้ไปก็คือการให้สีของเงาค่ะอาจารย์บรรลุมีวิธีการให้สีของเงายังไงคะ
วิธีการให้สีของเงาคือเราตอนนี้เราเขียนจากวัตถุจริงที่วางอยู่ผมก็ต้องสังเกตแสงทิศทางของแสงแล้วก็เงาที่ตกทอด ทีนี้เงาที่ตกทอดมันก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างมันจะเกิดขึ้นจากวัตถุ แต่ละชิ้นนะฮะอาจจะเป็นอย่างทรงกลมก็จะเป็นวงรีตามที่สังเกตเห็นซึ่งมีลักษณะเฉียงประมาณ90องศาในทิศทางลงมาด้านนี้นะครับทีนี้การแรงเงาลงเงานะครับลงเงาของวัตถุแต่ละอันนี่ก็เหมือนการระบายเรียบครั้งแรกเพียงแต่สีสันอาจจะไม่มีสี ฉูดฉาดของตามวัตถุจริงก็เป็นสีของพื้นที่เข้มขึ้นโดยที่มีสีของวัตถุนั้นสะท้อนลงไปบ้าง เท่านั้นเองครับแล้วก็จะได้เงาที่ตกทอดจะทำให้รู้สึกว่าวัตถุนั้นวางอยู่กับพื้นแล้วก็กำหนดทิศทางของแสงได้ด้วยแล้วก็นำสายตาสู่วัตถุได้ด้วย
อาจารย์บรรลุใช้แปรงขนาดใหญ่ระบายสีบรรยากาศด้วยสีม่วงอ่อนเพื่อให้บรรยากาศของภาพดูโปร่งใส โดยระบายจากด้านบนแผ่ลงมาด้านซ้ายตามทิศทางของแสงที่ส่องมา ก่อนจะใช้พู่กันขนาดเล็กระบายสีเข้มที่เกิดจากการผสมสีม่วงสีแดงและสีน้ำตาลในหนึ่งจังหวะที่ใช้พู่กันจุ่มสี โดยระบายแทรกตามพื้นที่ด้านล่างของวัตถุแต่ละชิ้นแทนเงาและช่องอากาศที่แทรกระหว่างวัตถุ ส่วนวัตถุที่ถูกวางแยกชิ้นเดียวอาจารย์บรรลุจะให้น้ำหนักหรือลดความเข้มลงเมื่อเทียบกับสีของเงาของวัตถุที่วางชิดกัน และก่อนจะจบงานชิ้นนี้อาจารย์บรรลุลากเส้นสีน้ำตาลอ่อนขนาดเล็กสร้างตาสับปะรด ก่อนจะใช้ขนพู่กันที่บีบสีออกซับสีเพื่อลดความคมของเส้นเพราะเป็นวัตถุที่อยู่ในระยะหลังซึ่งจะไม่แสดงรายละเอียดมากนัก ท่านผู้ชมคะจากหุ่นนิ่งที่อาจารย์บรรลุจัดไว้จะเห็นได้ว่าวัตถุแต่ละชิ้นจะอยู่ห่างกันนะคะแต่สำหรับงานที่อาจารย์บรรลุเขียนขึ้นจะเห็นได้ว่าวัตถุจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ติดกันเลยนะคะทำไมอาจารย์บรรลุถึงขยับระยะให้วัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยใกล้กันหรือว่าติดกันล่ะคะ
คือจากการที่ จัดวางหุ่นให้กระจายนะครับเพื่อที่จะได้เห็นวัตถุแต่ละอย่างเนี่ยหุ่นแต่ละชิ้นเนี่ยได้ชัดเจนอย่างเต็มชิ้นเต็มอันนะครับไม่มีอะไรบัง แล้วก็เวลามาเขียนรูปเนี่ยผมก็สามารถที่จะเห็นวัตถุทุกชิ้นเนี่ยเอามาจัดวางใหม่ ถ้าเกิดเขียนรูปแล้วให้มันกระจายเหมือนที่เราวางไว้มันก็ไม่เป็นมีความเป็นเอกภาพรูปจะกระจายไม่น่าสนใจเวลาเขียนรูปขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยสามารถที่จะบีบวัตถุแต่ละชิ้นซึ่งที่มองเห็นทุกอันแล้วแต่ผมที่จะจัดนะครับเลือกเอามาวางชิดกันชิดกันเพื่อเกิดความเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะปรับทุกๆอย่างในงานเขียนของเราเพื่อให้เกิดความลงตัวได้นะคะซึ่งอาจจะแตกต่างจากหุ่นที่เราจัดวางค่ะเพื่อให้เกิดความลงตัวทั้งในเรื่องของสีสันขนาดรวมไปถึงแสงเงาในชิ้นงานค่ะ